นิดเดียวนิดเดียวบอกเนี่ยถ้าถ้าเลยไปสิบเมตรก็แพ้แดงหน่อยก็ไม่เป็นไร เพราะว่า สองพัน เมตร อันนี้ก็ เป็นนโยบายรัฐบาลเป็นอย่างนั้น เรือยาวประเพณี นะครับ ผมไปดูในวันนั้นผมเดินทางไป ดูนะครับแล้วก็ ในเรื่องของ ไปในทั้งหมด ก็ได้เหรียญสุดท้ายผมไปในวันนั้น เพราะนั่นของ กีฬาเขาเห็นยึดถือพม่าหมดทั้งทั้งห้องเลยไอ้เราเป็นนี้ไว้ให้ดีที่สุด เพราะเราได้สร้างประวัติศาสตร์ว่า คือจะต้องเป็นเจ้าเหรียญทองให้ได้แต่นี่นโยบายรัฐบาลทุกรัฐบาลหลัก รัฐมนตรีกีฬาจะต้องพอเอากี เหรียญซีเกมต้องเป็นเจ้าเหรียญทองให้ได้ก็คือแต่งตั้ง กรรมการคัดเลือกนักกีฬานะครับ มีผมกับอาจารย์ นะครับ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขเขาต้อง นะครับซึ่ง การนั้นก็อำนาจก็ให้ดูนี้นะฮะที่ทำใหม่ อันที่สองก็เป็นเรื่องของแต่งตั้งหัวหน้าคณะนักกีฬา ได้เรียบร้อยแล้วที่จะที่เจ็ดระหว่างหนึ่งสองธันวา นะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยทาง Job Up คาดว่าจะเสร็จภายในเดือนเมษายนนะครับก็ส่งนะครับซึ่งที่พักเนี่ยจะเป็นอาคารสูง ยี่สิบเก้า ชั้น เพิ่มเติมนะครับที่พัก ปีอาเรียนนะครับวันที่ หก กันยายนนะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ
คน หกคนูขยักนะครับ เจ็ดจักรยานนะครับ แปดฟุตบอลสองกาบัดดี้ เหรียญเงินกีฬา ASIAN GAME ครั้งขี่ม้าคันนี้เขาไปได้อะไรบ้างไม่ทราบซีเกมแต่เขาได้
เพราะว่าในช่วงที่มีการพิจารณาเรื่องของ
เกิดผลประโยชน์สูงสุดต่อ ก็ให้ท่านได้ส่งมาให้ ผมคิดว่าวันนี้มันนี่ น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องได้เหรียญน้อยอ่ะ ห่วงจะได้เหรียญน้อยได้ได้อยู่แล้วแต่ว่ากลัวจะน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ถึงมาประชุมวันนี้เป็นวันแรก แล้วก็เร่งให้เพราะประชุมกับการกีฬามาแล้วครั้งหนึ่งในเรื่อง ในกีฬาที่ได้เหรียญทอง ในซีเกมที่หนึ่งนะแล้วก็เคยได้เหรียญใน ASIAN GAME มาก็ เขาให้เก็บตัวได้เลยตอนนั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็อันนี้ ผมคิดว่าหลายอย่างที่ที่ที่ อินชอนเนี่ยเราเคยอยู่ในซีเกม มันมีอะไรก็พูดกันพูดจากันได้ เช่นขอคนโน้นคนนี้ไปเพิ่มเติมอะไรได้ แต่ไปถึง ASIAN GAME ก็ปัญหาก็จะติดอยู่ในกฎข้อบังคับที่ชัดเจน และเกาหลีก็จัดทั้งโอลิมปิกเกม ASIAN GAME มาแล้วครั้งที่สามแล้วเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นก็คงจะพูดยากหน่อย นะครับ ในหลายอย่างก็เป็นห่วงนักกีฬาไทยทั้งหลายที่ไปแล้วก็ จะไปนึกว่า กีฬา ASIAN GAME มันหมูไม่ใช่ ASIAN GAME นี่มันมันยากมากนะในในในทางปฏิบัติจริงๆในทางฝึก ถ้าไม่เอาจริงจังและไม่ฝึกกันจริงจังแล้วก็นั่นก็จะเกิดปัญหาว่า เหรียญโอกาสที่ได้เหรียญจะน้อยมาก แต่เราก็เคยทำมาแล้วถึงยี่สิบห้าเหรียญทองที่เราเป็นเจ้าภาพนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าผมอยากให้ทุกคนรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้ ที่เคยได้เหรียญก็รักษาเหรียญไว้ให้ได้ เท่านั้นเองนะครับ ที่จะเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญทองแดงให้มันดีขึ้น นะครับ ที่ไม่ที่ยังไม่ได้เลยเนี่ย แต่มาได้ซีเกมที่หนึ่งก็ต้องรักษาสถิติต่างๆที่กีฬาที่มีสถิติเท่านั้นเอง แล้วสุดท้ายก็เลยฝากเขาไปเรื่องของ security ต่างๆ เพราะว่าขณะนี้ทั้งเกาหลีและเกาหลีใต้มีปัญหากันอยู่ แล้วต่างคนต่างหนุนนะครับ คือมันอาจจะเกิดเหตุอะไรขึ้นสักวันหนึ่งเราไม่แน่ใจ นะครับ เพราะว่าทางเราก็รู้อยู่แล้วว่าทางจีนเขาสนับสนุนด้านโน้นอยู่เกาหลีเหนือ เพราะฉะนั้นทางเกาหลีใต้กับอเมริกา และทั้งจีนอเมริกาก็ยังยังคุยกันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เราก็เป็นห่วงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ในระหว่างการแข่งขันหรือไม่ หรือมีการลอบอะไรเข้ามาอย่างที่มีข่าวสารว่าทางเกาหลีเหนือจะลอบเข้ามาตอนระหว่างการแข่งขันอะไรต่างๆเหล่านี้ มันเป็นข่าวที่ที่ที่ ที่ออกมาที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องเตรียมการนักกีฬา ในรักษาความปลอดภัยให้ดีที่สุดเท่านั้นครับ